ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ก็จะมาอัปเดตกันต่อนะครับกับสายฟรีวันที่ 3 คะแนนณปัจจุบันจะอยู่ที่ 66,000นะครับส่วนอันดับเรียกได้ว่าอันดับค่อนข้างหล่นนะครับเพราะว่าเขาน่าจะเติมกันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตข้อมูลตัวละครว่าทำอะไรไปบ้างในวันที่ 3 นี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆ อีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay สำหรับในวันที่ 3 นี้นะครับก็จะอัดคลิปค่อนข้างดึกหน่อยนะ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งวันที่ค่อนข้างเกลือเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะในวันที่ 3 นี้จากที่ไปฟาร์ม หาวงแหวนหมื่นปี จากการฆ่าสัตว์วิญญาณ มีออก 4,000 ปี 6,000 ปี วงหมื่นปีเนี่ยได้มาแค่วงเดียวเท่านั้นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมได้ปลุกพลังวิญญาณ โดยการใช้เพชรไปด้วยนะครับแบบ 10 ครั้งตีว่า 10 ใบ 1,880 ตอนนี้การปลุกพลังโดยรวมนะครับก็อยู่ที่ 100 ครั้งด้วยกัน และการออกตัวละครระดับ SSR จะอยู่ที่โลที่ 40 กว่าเลยนะครับช้ำแหวนไม่พอช้ำตัวละครด้วย และในส่วนของตัวละครที่เราได้มานะ ก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับผมหลิวเอ้อหลง ตัวละครสายโจมตีว่องไว ถือว่าได้ใช้อยู่นะครับ เพราะตัวละครนี้ถูกจัดอันดับเป็นตัวละครสาย PVP อยู่ในระดับ SS บวกเลยนะครับ และก็การที่เราได้หลิวเอ้อหลงมานะ ก็จะได้ในส่วนของวิญญาณใจตรงกันปลดล็อกคู่รักชั่วนิรันดร์แล้วก็จะเพิ่มความเก่งให้หมาหงจิ้นหมาหงจิ้นก็จะได้โบนัสติดตัว หลังจากที่หมาหงจิ้นนิพพาน speed จะเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นเลเวลแรกนะครับจะอยู่ที่ 25%แต่นี่ผมอัปเกรดระดับมิตรภาพของหลิวเอ้อหลงไป 20 ซึ่งได้ตัวมาผมก็ทำการอัปเกรดขึ้นสู่ 20 เลยนะครับ เพราะว่าตอนเช้าไปอุทิศสำนักเพื่อที่ผมจะเอาแต้มอุทิศมาซื้อตรงนี้นะครับผมหลักฐานสายใยจริงๆก็อยากจะปลดหมาหงจิ้นไปก่อน แต่แต้มตรงนี้มันไม่พอนะครับ ก็เลยต้องเล่นตามนี้ไปก่อนเนาะส่วนการอัปเกรดดาวเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้จะอยู่ที่ 69 ดาวคะแนนโดยรวมนะครับ 8,012 ซึ่งก็จะมีได้ตัวละครระดับ SR มาตัวหนึ่งด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมเลือกมานะ นั่นก็คือตัวละครนี้นั่นเองไปเฮอร์อัปเกรดระดับมิตรภาพขึ้นสู่เลเวล 10 เช่นกันนะครับ ถามว่าตัวนี้ได้มายังไง ก็ได้มาจากการ login ในการเล่นเกมวันที่ 3 นะครับ เนี่ยเราก็จะได้ตัวเลือกระดับ SR เลือกตัวละครไหนก็ได้ ผมก็เลือกตัวละครที่ขาดมาก่อน เพื่อเอาดาวให้ทีม เราจะได้โบนัส status เยอะหน่อยนะครับ ส่วนในการกู้คืนรางวัลเนี่ยรู้สึกว่าผมจะไม่พลาดพวกกิจกรรมนะครับ และก็การเติม stamina เช่นกันนะ ผมรับหมดนะฮะทุกช่วงเวลา ในส่วนของค้อนห้าวเทียน วันที่ 3 ผมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ วันที่ 2 ผ่านเรียบร้อย วันที่ 1 ผ่านเรียบร้อย ซึ่งเพื่อนๆน่าจะได้ตัวละครระดับ SSR ถังซานค้อนเห่าเทียนกันไม่ยากนะครับ ตัวนี้โหดมากเลยนะ ปกติเราต้องเติมอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำคะแนนครบ 100 คะแนน เราก็จะได้รับตัวนี้ไปเท่ๆเลย 3 ดาวนั่นเอง ส่วนถ้าเราสามารถเก็บคะแนนจนถึง 118 คะแนนได้นะครับ เราจะได้รับกระดูกซ้ายระดับ SSR ด้วย เหมือนปีอาจจะหาไม่ยากแต่ระดับ SSR 2 ดาวเนี่ยออกยากอยู่แล้วนะครับ พื้นฐานนะแค่ SR ยังออกยากเลย ส่วนผมจะทำครบหรือเปล่านี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่พลาดกิจกรรมก็น่าจะครบ แต่ถ้าพลาดกิจกรรมก็เลยตามเลยแล้วกันเนาะ ในส่วนของร้านค้าเพชรผมก็จะซื้อของเหมือนเดิม เหมือนกับวันที่ 1 กับวันที่ 2 เลยนะครับ เราจะเสีย 200 เพชรจากการซื้อยานสัตว์บุรคำ10 ชิ้นต่อวันนะครับ แล้วก็ในวันนี้ผมก็ได้ซื้อกล่อง EP วิญญาณจารย์เพิ่มเติมมาอีก 14 กล่องด้วยกัน ถ้าดูคลิปที่2นะครับจำนวนตัวเลขตรงนี้จะอยู่ประมาณ 54 นะ แต่ตอนนี้เหลือ 40 นะครับ ก็ซื้อไป 14 กล่องนั่นแหละ จริงๆในส่วนนี้ผมก็อยากซื้อเพิ่มเติมอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ผมผ่านบทหลัก 7-6 ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะจะปลดล็อกโซ่วิญญาณ ซึ่งณตอนนี้วิญญาณจารย์ของผมเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล 35 4 ตัว เลเวล 34 2 ตัวละครด้วยกันนะครับ ถ้าผมอัปเกรดเลเวล 35 ก็จะได้พลังขึ้นมาอยู่ประมาณ ตัวละ100หน่อยๆเนาะ แต่ที่ผมไม่อัพนะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาวิญญาณจารย์ไปเกิดใหม่หรือว่าเป็นถ่ายโอน ถ้าวิญญาณจารย์เกินเลเวล 35 ขึ้นไปแล้ว ก็ต้องใช้โสม ซึ่งโสมชิ้นหนึ่งเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 38 เพชร ในวันนี้ผมก็ซื้อไป 4 โสมด้วยกัน ตอนแรกคิดไม่ทันนะครับ มาคิดทันตอนเล่น แต่ถ้าเราค้างตัวละครเลเวล 34 ไว้ การถ่ายโอนเนี่ยเราก็จะไม่เสียอะไรนะครับ โสมก็ยังไม่ต้องใช้ ขึ้นอยู่กับเลเวลของวิญญาณจารย์นี่แหละ 35 ต้องใช้นะครับ 34 ไม่ใช้ ก็เลยค้างเลเวลไว้ที่ 34 ก่อน พลังเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็เอา <laughs> ซึ่งถ้าเราผ่านบท 7-6 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะปลดล็อกระบบโซ่วิญญาณ ก็จะอยู่ในเมนูสายใยเข้ามาตรงนี้นะครับโซ่วิญญาณ เราก็เลือกใส่ตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นตัวหลักตัวละครที่เราทำเยอะที่สุด จากนั้นนะครับ ก็เอาตัวละครไปลิงก์แต่ต้องเป็นสายเดียวกันนะ ที่เราจะสามารถลิงก์ได้นะครับ เป็นการกดเชื่อมโยง เนี่ยครับ การเชื่อมโยงนี้นะครับก็จะไปหมดไม่ว่าจะเป็นทักษะยอดเยี่ยมที่ตัวละครอัพระดับเลเวลกระดูกวิญญาณ กระดูกนี้ก็ไปเหมือนกันนะครับ แต่ที่ไม่ไปเลยก็จะเป็นวงแหวน วงแหวนอันนี้เราต้องไปหาเอาเอง คือเป็นระบบตัวช่วยสำคัญมากเลยนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นผมก็เลยจำเป็นต้องดองเลเวล2ตัวละครนี้ไว้ก่อนนะครับ จริงๆต้องดองซับไว้อีก1ตัว ถ้าใจให้ดีนะต่อมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวละครณปัจจุบันสำหรับคะแนนทีมโดยรวม 66,000 ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวหลักนะครับจากการเล่นเฟิงเซียวเทียนเป็นมาฮงจิ้นแทนนะฮะ คะแนนเขาก็เลยจะมากที่สุดในทีมณปัจจุบันเนาะ มาฮงจิ้นตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 12,000 เลเวลของตัวละครจะอยู่ที่เลเวล 35 นะครับ พลังวิญญาณจะอยู่ในระดับอัคราจารย์วิญญาณบวก1ส่วนระดับทักษะนะครับจะอยู่ยอดเยี่ยมเลเวล 1 ส่วนการเพิ่ม status นะครับก็จะลงไปที่ Attack แล้วก็วิญญาณยุทธนะครับก็จะใส่ 8,000 ทั้งหมด ส่วนใหญ่ตอนนี้จะไม่เน้นออฟนะครับ ใส่ระดับสูงไว้ก่อนเพื่อเอาค่า status นะ ตัวนี้ถ้าจะให้โหดจริงๆเนี่ยเราควรที่จะต้องใส่ Attack นะครับ ในกรณีที่เราจะเล่นสาย damage ส่วนตัวละครที่2นะครับ พลังคะแนนจะอยู่ที่ 11,000 เลเวลของตัวละครนะครับจะอยู่ที่ 35 พลังวิญญาณนะครับก็จะอยู่อัคราจารย์บวก 2 ส่วนระดับทักษะจะอยู่ที่เลเวล2นะครับ ส่วนการเพิ่ม status นะครับก็จะลงไปที่ Attack และในส่วนของวิญญาณยุทธก็จะมีใส่ 8,000 5,000 นะครับ แล้วก็ 4,000 ซึ่งการอัปเกรดเลเวลเนี่ยก็จะอัปเกรดเต็มนะครับผมเท่าที่จะอัพได้เนาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมาฮงจินอัปเกรดเลเวลเต็มเท่าที่จะอัพได้นะครับจะอยู่ที่เลเวล65 ไปตัวละครถัดมาดีกว่าตัวละครที่3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกูหลงคะแนนจะอยู่ที่ 10,000นะครับเลเวลจะอยู่ที่ 35 อัพเกินมา1เลเวลก็เลยเสียโสมไปหลายรอบในการผ่านด่าน พลังวิญญาณนะครับจะอยู่อัคราจารย์วิญญาณยังไม่บวกนะครับระดับทักษะจะอยู่ที่ตกตะลึงเลเวล3ส่วนการเพิ่มแต้มนะครับจะเพิ่มไปที่ SP อย่างเดียวเนาะแล้วก็วิญญาณยุทธนะครับจะมีใส่ 4,000 ปีใส่ 10,000 ปี อย่างที่เกิดได้มา 1 อันนะครับ1วงจากการลงระดับสูงมีใส่ 6,000 ปีนะครับอันนึง แต่ตัวละครกู้หลงเนี่ยยังไม่ได้อัปเกรดพัฒนาเลเวลของวงแหวนให้เต็มเลยนะครับถ้าอัปเกรดเลเวลเต็มก็น่าจะได้พลังเพิ่มเติมมาอีกหน่อยนึง ตัวละครที่4นะครับถังซานคะแนนจะอยู่ที่ 10,000 เลเวล 35 นะครับ มีพลังวิญญาณนะครับอัคราจารย์วิญญาณบวก 2 ทักษะตกตะลึงเลเวล 12 การอัปเกรดดาวจะอยู่ที่ 4 ดาว เพิ่มแต้มก็จะมีเพิ่ม speed กับเพิ่มสปิริต เดี๋ยวผมก็จะรีไปใส่ speed เพิ่มเติมแล้วนะครับทำให้ speed ของตัวละครเนี่ยเยอะกว่านี้ ในการผ่านด่าน speed รู้สึกว่าจะไม่พอนะครับตอนนี้ ซึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะส่วนวิญญาณยุทธนะครับก็จะมีใส่ 8,000 ปี 3,000 ปี 5,000 ปีนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ 5 นะครับก็จะเป็นไปเฉินเซียง คะแนนจะอยู่ที่ 10,000 เช่นกันนะ ตัวเลเวลตัวละครนะครับจะอยู่ที่ 34 พลังวิญญาณอัคราจารย์วิญญาณบวก 1 ทักษะจะอยู่ที่ยอดเยี่ยมเลเวล1นะครับ เพิ่มแต้มก็จะลงไปที่ speed หมด ตัวนี้แนะนำให้ลง speed ไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำเป็นอย่างนั้นเนาะ ส่วนวิญญาณยุทธณตอนนี้ก็จะมีใส่ 5,000 ปี 4,000 ปี 3,000 ปีตัวถัดมาก็จะใช้เป็นเฟิงเซียวเทียน จริงๆตัวนี้ก็จะสลับใช้กับตัวละครนี้นะครับ เย่วกวน หรืออาจจะไปสลับใช้กับตัวละครอื่นๆ อย่างตัวนี้นะครับ เฉินหมิง แต่ตอนนี้ใช้เป็นแบบนี้ไปก่อนนะฮะ คะแนนจะอยู่ที่ 10,000 นะครับ เลเวลของตัวละครอยู่ที่ 34 พลังวิญญาณอยู่ที่อัคราจารย์วิญญาณบวก 1 ส่วนระดับทักษะจะอยู่ที่ตกตะลึงเลเวล 14 นะครับ เพิ่มแต้มจะลงไปที่ Attack อย่างเดียวเนาะ ส่วนวิญญาณยุทธนะฮะก็จะมี 4,000 ปี 5,000 ปี 4,000 ปี 5,000 ปียังเหลือตรงนี้อีกนะครับ ที่ไม่ใส่เพราะว่าอันนี้ยังมี crit rate อยู่ อยากให้ crit สักนิดนึงนี่ก็จะเป็นทีมณปัจจุบันของวันที่ 3 เรียกได้ว่าวันที่ 3 อย่างที่เกริ่นนะครับว่าค่อนข้างเกลือ วงแหวนก็ไม่ได้ตามที่เราหวัง การเปิดหาตัวละครเนี่ยก็ไม่ออกตัวละครตามที่เราต้องการ ซึ่งเอาจริงๆตัวละครแบบนี้เล่นได้นะครับ แต่การผ่านด่านเนี่ยอาจจะค่อนข้างยาก ต้องอาศัยกดหลายรอบ ส่วนสำหรับด่านณปัจจุบันที่ผ่าน ด่านหลักก็จะอยู่ที่6-5 รอเปิด6-6 ตอนเลเวล 36 ก่อนนะครับ และในส่วนของด่านยากเย็น อันนี้จะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วนะครับ จะยากมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว โดยเฉพาะถ้าเป็นด่าน 4-6 อันนี้จะเล่นค่อนข้างหลายรอบหน่อย เพราะ skill ของเขาจะเปิดก่อน และถ้าเรา damage ไม่พอเนี่ย ก็จะตายค่อนข้างง่ายนะครับ ในระดับสายฟรีนะ ส่วนถ้าเป็นสายเติมก็อาจจะง่ายมากกว่านี้อีกนะครับ ส่วน quest ที่เหลือที่เรายังไม่ได้ทำนะฮะก็จะเป็น quest รอง ต้องดูดซับวงแหวน 5,000 ปีเนี่ย 15 วงด้วยกัน แล้วก็ quest รองอีก quest หนึ่งเขาให้เราดูดซับวงแหวน 5,000 ปี 18 วงด้วยกันเป็น quest จบ ต่อไปก็จะเป็นวงแหวน 8,000 ปีแล้วนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของบัตรโบนัสสำหรับบัตรโบนัสตอนนี้อยู่ที่เลเวล 15 นะครับ จริงๆในส่วนเนี้ยเราไม่ได้เติมนะครับ เราก็เลยจะไม่ได้ของข้างล่างเนาะ ของข้างบนนี้ก็ไม่ต้องซีอะไรมากก็ได้ แต่ให้ดูเฉยๆตอนนี้อยู่ที่เลเวล 15 นะครับ แล้วก็ในส่วนของร้านค้าประมูล รู้สึกวันนี้ผมก็จะมีประมูลเพิ่มเติมไปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจยานสัตว์อินิวได้มา 4 แพ็กเกจด้วยกัน แล้วก็จะมีกล่องมิตรภาพนะครับขั้น 3 อีก 1 กล่อง อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการฝึกฝนรายวันสำหรับฝึกยอดยุทธ ID สายฟรีอันนี้นะครับอสูรพันมือเนี่ยผมก็จะอยู่ที่ชั้นยังไม่ผ่านชั้น 10 นะครับยังติดอยู่ และอีกด่านหนึ่งเสน่ห์กระต่ายอรชร อันนี้ผมก็จะติดอยู่ที่ชั้น 7 นะครับยังไม่ได้กดเลย ซึ่งถ้าเพื่อนๆผ่านกระต่ายอรชรได้นะ เราก็จะได้บัตรสุ่มตัวละครระดับ SSR สายโจมตีหนักและสายว่องไว มีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นถังห่าวด้วยนะ <laughs> นี่ก็จะเป็นการอัปเดตวันที่ 3 นะครับสำหรับ ID สายฟรี ก็มาบอกรายงานความคืบหน้านะครับว่าวันนี้ผมทำอะไรไปบ้าง อัพอะไรไปบ้าง เพื่อเอาไว้เป็นบันทึกแนวทางสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบาย